สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะมาให้ดูห้องนิดนึงนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงนะคะ เผื่อคนสนใจเข้ามาพักนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีความกว้างขวาง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น shower นะคะ shower ก็จะเซ็กซี่นิดๆนะคะ เพราะว่าเป็นกระจกใส ถ้าเราไม่อยากให้เห็น ก็ใช้มูลี่ปิดได้ ออกมาจากห้องน้ำก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้านะคะ ไม้แขวนให้ แล้วก็มีเตารีด มีโต๊ะรีดผ้านะคะ อันนี้เป็นตู้นิรภัยนะคะ เก็บของสำคัญเล็กๆ ตรงนี้ก็มีมินิบาร์เล็กๆนะคะ ตู้เย็นก็จะมีเครื่องดื่มให้ ราคาก็ตามกำหนดนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้ฟรีสองขวด แล้วก็มีไฟฉายให้ด้วยนะคะ เผื่อเวลาฉุกเฉินก็นี่ห้องนี้นะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็นห้องสองห้องที่ติดต่อกันนะคะ เปิดไปเจออีกห้องนึง ถ้าเรามาพักสองห้องติดกันนี้นะคะ อีกห้องนึงเปิดไว้ก็ทะลุหากันได้ แต่ว่าตอนที่จองไปขอไปสองห้องติดกัน แสดงว่าห้องข้างๆมันไม่ว่างนะคะ มีทีวีให้นะคะ เครื่องใหญ่ แล้วก็มีโซฟาให้นั่งชิลๆนะคะ อันนี้ที่เราเห็นนี่ซอยอะไรไม่รู้เนี่ยแต่จริงๆแล้วถนนนี้มันจะตรงข้ามกับ เอ็มโพเรียม นะคะ อยู่ซอย ยี่สิบสี่ เลย แล้วก็อยู่ใกล้ บี ที เอส มากนะคะ แต่ตรงนี้มันไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ที่โรงแรมนะคะ ชั้น ยี่สิบเก้า เขาจะมีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีบาร์เล็กๆ ให้สั่งเครื่องดื่มนะคะตอนเที่ยงก็มีอาหารบุฟเฟ่ต์ด้วยโซนนู้นก็จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ ถ้าเราไม่ทานบุฟเฟ่ต์ก็สั่งธรรมดาแยกได้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านติ่มซำชื่อ Royal Kitchen นะคะ อยู่ตรงทองหล่อ โรงแรมนิโก้ค่ะ
เมื่อก่อนมันอยู่ตรงปลายซอยทองหล่อ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงโรงแรมนิโก้นะคะ ตรงปากซอยทองหล่อนั่นเองนะคะ
絶対うまいじゃん。
เมนูบะหมี่ฮกเกี้ยนเขาอร่อยมากนะที่นี่นะ อืมใช่
これはやばいよ。
อืม พ่อเราชอบมากนะ เมนูเนี้ย เวลาป๊าป๊ามาทีไรต้องสั่งโอชิเหรอ เอาใส่ถุงไปฝากป๊าป๊าไหม ถุงสุญญากาศ อร่อย อืม
ครับก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ อืมสองจาน ขนมจีบครับ อืม
ผักเราขอเขาได้นะ แป้งด้วย ขอได้เพิ่มตังค์หรือเปล่าไม่รู้ อืมอร่อยมาก เนื้อเป็ดทอดกระเทียมแล้วก็เนื้อเป็ดผัดพริกไทยดำ ตอนนี้ก็มาทานอาหารไทยด้วยกันนะคะ มาทานที่ร้านกับข้าวกับปลาเอ็มควาเทียนะคะ
เอ็มควอเทีย
มีเธอจังแล้วก็น้องแขกสวัสดีค่ะ เมนูก็จะมีดอกขจรผัดไข่ อร่อยอยู่ ผัดผักบุ้งไฟแดงกุ้งทอดซอสมะขาม ไข่ลูกเขยที่เหลืออยู่สองลูก <laughs> สอง อันนี้อะไรนะต้มยำกุ้งไอ้ต้มข่าไก่
น่ากิน
อันนี้น่าอร่อยนะเนี่ย
น่าอร่อย
ปลาเด้อเชิญตามสบายเลยลูก อันนี้ปลาเลยนะปลาราดซอสพริกขี้หนู
ร้านนี้อร่อย
แม่เดือด
คงชอบกินเบียร์
พี่สม react อีกทีที่ลำแต่แต่
ラムテってランパランパルが
港区で津軽弁喋ってる。
แทงแทงถามไปว่าอะไร
แต่เราจะไม่รู้เรื่อง ภาษา ภาษาอินากาเบง จำได้นะเออ
ラムテは違う。美味しい。めっちゃ美味しい。
อืม
เอาอีกไหมลูก
大丈夫、一旦大丈夫です。うん。超美味しいじゃん。
ああ、大丈夫、大丈夫。
แขนไม่เอ้ย
ไม่เอาค่ะ มันอ้วนค่ะ
<laughs>
จริงๆไม่จริงๆจริงๆก็อยากกินอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่เอาค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกอ้วนอยู่แล้ว
อ้วนอยู่แล้ว
ให้กำลังใจแม่เลยนะ บอกว่าขอสั่งอีกถ้วยหนึ่ง
อีเอออยากสั่งก็สั่งอ่ะ สมเอ้ย
กินแล้วกินอีก
เขาชอบกินของหวานใช่ไหม อ๋อเขาชอบชาไทย
そうแล้วก็บอกว่าอยากกินเย็นๆเพราะว่าบอกกินแต่พริกกับอะไรมา
อ๋อ อุ้ยถ้ามาอยู่เมืองไทยนี่อ้วนแน่เลยเนาะ กินของคาวต้องตบด้วยของหวาน <laughs> ยูจังยูจังหนูซื้อชาตรามือกลับไปด้วยสิ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราจะชงแบบนี้นะมันต้องหนักนมหนักน้ำตาลต้องคิดเยอะหน่อยนะ
กินทุกวันก็เป็นเบาหวาน
ใช่แล้วเนี่ยชอบหวานด้วยใช่ไหม
ไม่ลูกเอาอันนี้สิลูกเอาที่ว่าเป็น instant อ่ะเหมือนกัน
ของนโยอะไรอ่ะ บัวลอยอุ้ยน่าอร่อยมากเลยอ่ะหืมอ๋ออันนี้ขนมโค
สลับกัน
อันนี้ขนมโคใช่ไหมขนมโค
สลับกันครับ
น่าอร่อย
あ、大丈夫です。
น่าจะรสชาติเดียวกันแหละว่าคิดว่าน่าจะข้างในอย่างเดียว
บัวลอยเผือก อืมเข้มข้นมาก
เข้มข้น เข้มข้นครับ
ยูกิลองชิมสิลูกโยชิโยชิลองชิมไหม
พี่สม พี่สมติดใจพี่สมสั่งมา <laughs> ถ้วยที่สอง
อร่อยเหรอ
เมื่อกี้ชิมของเขาแล้วอร่อยใช่ไหมมันอร่อย
ไม่เดิน
ไหนขอชิมหน่อยสิพี่สมมันอร่อยยังไงอ่ะ
เออน่าจะอร่อยนะ
พี่จี้ขอยืมถ้วยพี่จี้นะคะ
ได้ค่ะพี่จีอ่ะ
ちょ
มันเข้มข้นไปมันไม่ใช่น้ำใส
เหรอちょちょっといいですか
ใสเหมือนญี่ปุ่น
あ、かき氷じゃないの。
อยากอยากได้ไอ้นั้นน่ะอะไรนะลูกชิดอ่ะ
ไทยの氷を
はいもういいよพี่สม
全部入れてくれる。
ให้
เอาลูกชิ้น
ลูกชิดให้อีกด
あの、と透明のやつ。
ให้เนี่ยสีดำๆอ่ะเออเฉาก๊วย
คุณรู้อ่าฮะ
ให้โอเคเดสอาริกาโตให้ขอบคุณค่ะ
これうまいよ、めっちゃ。
<laughs>
น่าจะอร่อยเลยแหละแต่
ติดใจ
うん、なんかね、食べやすいし。
โอชิพี่สม โยโอเค วันนี้เราจะไปไอคอนสยามด้วย บี ที เอส จากสยาม ไปลงที่กรุงธนบุรีนะคะ แล้วก็ต่อไปลงที่เจริญนคร ตลาดสุด ตลาด sooksiam
すごい、めっちゃ広がる。
จังจังอันนี้ไอ้ที่หนูชอบ
อืมไม่มี
うわ、これ食べて。
อ่า เดี๋ยวบนนั้นอาจจะมีหรือเปล่า
これ、
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้อตก
食べ放題で食べて。
อ๋ อสายไหม
食べ放題で食べて。
อันนี้น้ำพริกเผาเหรออ๋อข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ
サバ、サバ。
ปลาทู ชิมไหมลูก
やばいな。サバ。
ยังไงน้ำอ้อยสด โอ้นี่ไงนี่ไงมะม่วงลูกนี่โย อ๋ออันนี้มันเจลลี่เจลลี่มะม่วง
ノーチェ
โยโยโยอันนี้น่ากินอ่ะนี่นี่นี่น่ากิน
何が
นี่น้ำไอ้ไอ้เนี้ย
ガブ
ใช่ น้ำทับทิม
ああ、いや。Yeah.
แต่ขวดใหญ่มากเลยอ่ะ น่ากินนะเนี่ย คั้นสดสด
Fresh.
เอาไหม
よいしょ。
โอ้โหโอ้ยนุ่งโยผลไม้อะอยากกินเงาะ
うまそう。あ、これか。
ตลาดนี้มีแต่ของน่าอร่อยเนาะ
で、後でビュッフェでしょ。
ใช่กินอะไรไม่ได้ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะลูกชิ้นเหรอ ทำไปใต้ นี่น้องโยก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่
うまい。
เออ อยากกินอ่ะน่ากินมากอ่ะ
いや、ビュッフェでしょ。
ใช่ของเราบุฟเฟ่
キャンセルするじゃん。
<laughs>
うん。
ยำวุ้นเส้นโบราณ มีแต่ของน่าอร่อย มีแต่ของน่าอร่อยทั้งนั้นเลย เนี่ยของกินเยอะมาก มีแต่ของน่าอร่อย อุ้ยหมูกรอบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งกุ้งแม่น้ำ โอ้มีแต่ของน่าอร่อย
うまそうな。
เนื้อไก่เนื้อไก่ เนื้อจระเข้ลุยไฟ มีแต่ของน่าอร่อยเนาะที่นี่เนาะ แต่ไม่มีโอกาสได้กินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปกินต่อ